ตีไปให้ชายหนึ่งบ้านนะคะ <laughs> ย้ำย้ำนะคะ ให้หัวก็หัวเราะมา ไส้กรอกครับน้องวิฟ ไส้กรอกเนื้อเลยไส้กรอกหมูคะพี่ร้อยเสนารักษ์อร่อยอร่อยนะคะ พี่ร้อยเสนารักษ์ ด่านด่านครับ เพื่อนโจขอบคุณครับ เพื่อนช่างโจ บ้านสวนสิบเอ็ดนะครับ หมดข้าวไปหนึ่งจานละ แกงจืดยังอยู่ใช่ไหมแม่นรุณี แม่นรุณีจานทานข้าวจนอิ่มแล้วนะคะ ต้มจืดหนูวิฟยังเต็มถ้วยอยู่นะแม่แม่ดารุณี อร่อยไปอร่อยนะคะ ทานต้มจืดรอบเย็น ไม่ต้องทานข้าวนะคะ ทานแต่ต้มจืดพอ ขอบคุณนะครับ เพื่อนทางโจดันดาน สวัสดีครับแม่ดารุณีนะคะ จากในหัว สวัสดีครับ พี่ดารุณีช้างแดงจากพ่อหนุ่มนะคะ สรุปแล้วก็เอาหนึ่งชั่วโมงเลยเนาะ เอา คือว่าหาหาสิบสองครับ สรุปหา บ้านใดกดหาสิบสองบัดนี้ ขอบคุณนะครับ กำลังใจจากเพื่อนหนุ่มนะครับกำลังใจจากเพื่อนโจขอบคุณครับ พี่ๆท่านใดมีธุระก็ออกไปทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องอยู่จนลงไลฟ์นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอก็ขอบคุณตั้งแต่ คนแรกจนคนสุดท้ายเลยนะคะ พี่ๆทุกท่านแล้วก็ขอบคุณพลังเงียบ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่อยู่ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ไปบ้านเดียวแสดงว่าใจเดียว <laughs> ใช่ไหมพี่จ๋ายไปบ้านเดียวใจเดียวใช่ไหม หนึ่งชั่วโมงจังสิลงตัวพอดีเห็นบ่หนึ่งชั่วโมงห้านาทีแล้วเพิ่นนมหนึ่งชั่วโมงมันกะนี่ต้องเอาหนึ่งชั่วโมงห้านาที <laughs> ล้านใจ เอาติ เอาก็แม่นละเนาะสิเอาห้าสิบเอ็ดหรือสิเอาห้าสิบสองสรุปแล้วบ้านใดกดหาหนึ่งหาสอง หัวเราะหน้าเขียวเลยเนาะ พี่ช้างแดงจ้าจากพี่แสงมณีนะคะแม่นแม่นแม่นนั่นว่าเพิ่นนม เอาหนึ่งชั่วโมงห้านาทีเนาะอีกสี่นาทีนะคะ ขอโบกมือสีชมพูพร้อมกันนะคะ อีกสี่นาที จะได้อุ่นต้มจืดก่อนแล้วบ่ต้มจืดบ่ฮ้อนแล้วต้องสดร้อนๆ พี่สาวปินห้าสิบสามน้องวิฟจ้า ขอบคุณนะคะ พี่สาวปินนะคะ แวะมาให้กำลังใจน้องสาวนะคะ พี่สาวคิดถึงนะคะ หายไวๆนะคะ พี่สาวปินสตอรี่นะคะ สู้ๆจากเพื่อนหนุ่มนะคะ ใส่เสื้อเกราะให้แล้วนะคะ พี่สาวปิ่น สวัสดีทุกท่านนะคะ จากพี่สาวปิ่นนะคะ พี่ปิ่นครับจากเพื่อนโจนะคะกำลังใจจากพี่สาวปิ่น ขอบคุณที่แวะให้กำลังใจนะคะ พี่สาวเป็นสายดันก็สบายเนาะเราไม่ต้องห่วงเนาะไปเว้นได้ตามใจชอบเลยนะพี่สาวจ้าคิดถึงเช่นกันนะคะ พี่ใสๆขอบคุณนะคะ พี่ใสๆขอให้พี่สาวหายดีไวๆนะคะ พี่สาวกำลังใจจากพี่ใสๆขอบคุณนะคะพี่พี่สวัสดีครับพี่ยาใจขอบคุณนะคะ พี่ยาใจถูยูทูบเบอร์นะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ น้องโจครับจากพี่ปิ่นนะคะ มาสมสวัสดีครับ จากพี่ยาใจนะคะ เนาะใสๆเนาะอ่อนว้ามาหวดประทักเลยเนาะเจ้าบ้านน่ะ พี่หวาน มาประทักเจ้าบ้านเลยเนาะไม่ต้องกินต้มจืดเด้อพี่หวานเด้อมาแกล้งน้องสาวเด้อใสๆสวัสดีครับ จากพี่ยาใจผู้กองสวัสดีค่ะจากพี่สาวปิ่นนะคะสวัสดีค่ะพี่ยาใจจากพ่อหนุ่มพี่ผู้กองครับจากพ่นโจหวานเจี๊ยบสวัสดีครับ จากพี่ยาใจนะคะ สวัสดีครับ คุณหวานจากในหัวมนตรีสวัสดีครับพี่ปิ่นจากเพื่อนหนุ่มนะคะ สวัสดีค่ะเบบี้บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายเช่นกันนะคะ พี่ใสๆขอบคุณที่แม่แม่กำลังใจขอมาทานต้มจืดนะคะ พี่ใสๆพี่สาวปิ่นพี่ยาใจ น่าจะเย็นแล้วนะคะ <laughs> ชั่วโมงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาไปอุ่นใหม่ หนุ่มราศีสวัสดีครับ จากพี่ยาใจหัวหน้ามนตรีนะคะ จากพี่หวานไปจีบสาวทางไหนมาเนาะพี่หวานหลงโคกตั้งโดนเนาะพึ่งโผล่หน้ามาให้เห็นไหมสวัสดีครับพี่ใส